ผัดหอย
เออดี
ผัดหอยผัดหอย
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยกมือหน่อยเลยสวัสดีครับ
เจอกันเหมือนเดิม
คนไทยครับสวัสดีครับยังไง
สวัสดีครับผมเจอกันเหมือนเดิมครับผม
เออ
วันนี้ผัดหอยลาย
เต้าทำเลครับเหมือนเดิม
เดี๋ยวรอให้ปากมันอ้าแป๊บหนึ่ง
มาดู
เดี๋ยวขอปิดฝาไว้ก่อน
แต่ปากมึงอ้าแล้วล่ะ
ขอปิดฝาไว้หน่อย
เดี๋ยวพี่น้อง
อ่าหอยสดๆเลย
วันนี้บรรยากาศดีพี่น้องฝนข้างล่างฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย
ปิดฝาก่อนปิดฝา
บรรยากาศบรรยากาศ
ดู
เออให้ดูบรรยากาศ
บรรยากาศฝนตกพี่น้องวันนี้โอ้ยนอนเย็นสบายแน่นอน ทีมงานเราก็เนี่ย
โอ้สบายดีพี่น้องสบายดี
อืม
ไปดีเหมือนเดิมครับ
สบายดีครับ
<laughs> สบายดี
สบายดีอะครับ
อยู่ครบครับวันนี้อยู่ครบ
เนี่ยเนี่ย ต้มเครื่องในพี่น้อง กับแกมไปเล็กน้อยพี่น้องเลย
มาไม่ทันใช่ไหมเนี่ยตากล้องมาไม่ทัน
มือกล้องมาไม่ทันพี่น้อง ไหนเครื่องผัดหอยลายเราอยู่ไหน
นี่ครับผม
นี่
อันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วครับ
น้ำมันหอยพริกเผาใช่ไหม
มันหอยพริกเผา
เรียบร้อยมี
อันนี้ปรุงเครื่องเบ็ดเสร็จ
ใบหัวละพาด้วย
แล้วปลาใส่ทีหลัง นี่ใส่ไปเลยมันไม่อ้าเลย
ถ้าเทใส่ไปเลยมันก็จะอ้า
เออ
มันเหมือนลวกอ่ะ
มันมันไม่มีน้ำ เดี๋ยวน้ำมาใส่หน่อยไหมมันมีน้ำไหมน้ำมันอ้าไหม
น้ำแข็งอยู่
แล้วออก ยา
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้
โอ้
ย
ตักใส่ถ้วย
ลงน้ำเนี่ยเหลือต้น
สวยงาม
ไม่มดอะมันลงไปเปล่า
อืม
รากมัน
ไม่ลงหรอกมั้ง
ใต้ดินน่ะ
เอ้า
เอาครับพริกแห้ง
มีมดลงมาสวนรดน้ำทุกวัน
แม่บอกลงไปกัดรากมัน
เดี๋ยวขอตักน้ำมันหน่อย
เออ ไม่เหมือนมันล้างอะไรอยู่เนี่ย
น้ำราดหน่อยนึง
มันประมาณอาทิตย์นึงก็อยู่อย่างนี้เลย
ตักเยอะๆเลยน้ำมันอ่ะ
มันหาย
มันต้องยาเหรอพี่ต่อ ผมว่าอะไร
ยากาสตังอ่ะ
น้ำยาย
ยากาสตังนะ
โอ้โหพี่น้อง
ยากาสตัง
ยอด
รูนึงก็ไอ้ขี้เถ้าอ่ะขี้เถ้า
อ่า
ขี้เถ้าท่านนะ
เดี๋ยว
มันเยอะเหรอ
ได้แล้วครับ
มันเยอะ
ผัดหอยลาย
รวมกันเยอะ เอ็งปลูก
ไม่โตอยู่แล้ว
ปลูกเม็ดแล้วชับจริงนึกว่าเอาถอน
เม็ดเม็ดเม็ดหอยมันตอตอ
ไม่ เลยไม่โตอยู่แล้วเออ
หอมหวานเลยเนี่ย
ตอโตช้าเหรอ
ไม่โต
โอเคไปไปไปอยู่ไปกิน
ไป
ช้าแหละหลังเลยโตช้า
อ้าวอ้าว มาแล้วมาแล้ว
ถ้าเอามา
อืม
มาทำมาอะไร
เออแม่ยุ่งตักให้เด็กน้อย
ใช้นมโรงเรียน
แต่ถ้าพอ
<laughs>
ทุกวัน
ราด
แจ๋วแจ๋ว
จะมากจะน้อยตกทุกวัน
โปรโมทด้วยโปรโมทด้วย
นมโรงเรียนนมนมโรงเรียนก็อร่อยแหละพี่น้องแซ่บคือเก่าแหละ
อร่อย
ใส่ไปนิดนึงก่อนโอเค
ใส่หมดเลย
พอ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 ก่อน
เยอะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมันกัน
เดี๋ยวจะมัน
เดี๋ยวมันจะมัน
อ่าเริ่มข้นแล้วเริ่มข้นแล้วโอ้โหน้ำเพียบเลย
อ่า
ไม่ขึ้นตรงกลางเลยอะ
ราดข้าวเลยนะ
ดูพี่น้องเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาขอขอช้อนหน่อยขอช้อนหน่อย
ช้อนกลางหน่อยดิเว้ย
กลาง จะไปทำไม
อาแล้วอาแล้วหอย
เขาขึ้นมาเฉยๆเขาไม่ได้มีทำบุญ
นี่จะต้อง
ขอชิมนิดนึงนะครับพี่น้อง
ค่อยๆจุก
เขาไม่ได้ทำบุญ
เนี่ยขาดอะไรบอกไปเอาน้ำปลา
อืม
เป็นไงข้นยัง เอาอีกไหม เอาไหม
ไอ้โต๊ะขนมปิ้งแค่ตัว
ใส่น้ำหน่อยนึง ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
เลย
ฮะอยู่นู้นนะหากบ
ใส่นมเลย หมดเลย ราดข้าวนะนี้
อื
ข้าวสวยร้อนๆนะพี่นะ
ม
เอาแป้งมาให้
ข้าวสวยร้อนๆเนี่ยนมของเรามันดีจริงๆครับผมนมโรงเรียน เจ้าจริง
ขอขอขอน้ำปลานิดนึง ปลา
เฮ้ยมันเค็ม
เหยาะนิดนึง
มันเค็ม
มา
มันเค็ม
อันนี้มาเลย
โอเค โหระพา
โอ้ถ้าไอ้นี่เค็มจบเลย
อันนี้ โหระพา
ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง
ใส่ลงไป
มันเออออกหวานๆไปแล้ว
ให้มันสยบหน่อยพี่นะ
ใช่ไอ้ปุ้ยมันปรุงมันปรุงมาพอดีแล้วอ่ะปรุงให้มันพอดีแล้ว
เอาแค่สยบพอให้ให้มีกลิ่นหอม
จบเลย
ไปพี่น้องเดี๋ยวมาอยู่มากินกันนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยว นี่พี่น้องอันนี้ก็ อีกเมนูหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
ที่ไม่เบิ้งกันมาเนี่ย
คิดถึง
ปลาหมู
ที่พี่น้องเบิ้งวะ
เออกินมันไหมเออ
เฮ้ย ตัวบาป
ข้าวหมู
แซ่บครับพี่น้อง
ไอ้ปุ้ยเฮ็ดเลยว่า
ไม่ได้กินมานานแล้ว
ยกโป้เพราะว่าคนว่า
อืม
สุดยอดสุดยอด
จังสิ
ใช่ เรากินเลย
เอาคน อะไรอ่ะ
ข้าวหมูนี่คิดถึงกินได้เก๋วเลยตอนนี้ไอ้ปุ้ยทำใช่ไหม
เป็นไงรสชาติ
เก๋วไหม
กระดูกกระดูกหมูอ่อนด้วย
ใช่ใช่กระดูกหมูอ่อนใช่
กระดูกหมูอ่อน
เคี้ยวไปกรึบกรึบกรึบเลยอ่ะ
ฟันคนแก่เลยโยก
เอาใส่เครื่องไปแล้วพี่น้อง
อ่าใส่เครื่องลงมา
ได้แล้ว
เอาเครื่องเราครับ
เฮ้ย
เครื่องเรา
ก่อน
เออ
เออจะได้เห็นก่อนื
อ มอันนี้สูตรสำเร็จ
ตามเป็นก้อน
เอาเอาเอาน้ำใส่แล้วมาราดหน่อย เอาน้ำนมก็ได้น้ำนม น้ำนมนิดนึงอ่ะ
ไหนไหน
โอ้โหนี่
บีบนมใส่ด้วย
ใส่น้ำไปก่อนใส่น้ำไปก่อน
เข้าใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวนมค่อยใส่นมใส่ทีหลังอ่ะ
หอยเริ่มปากอ้าแล้ว
โอ้โหสอนกู อันนี้หมอต้มข้างในได้พี่น้อง นี่ดูให้ดูสองรายการเลยพี่น้องเลย ต้มข้างใน
เดี๋ยวปิดฝาปิดฝาไว้
ไปปิดทำไม เอาปิดไปนี่เอาใส่นี่
โจ๊กนี่กาแฟแล้วดีนะ
บ่มีอย่างพี่น้องพัดหอยลายแกมเราคนว่าโอ้ยมันถูกเข้ากันอยู่บ่บัดนี่ มามาพี่น้องมามาอยู่มากินกันเด้อ โอ้เมนูนี่ สุดยอด ยกโป้เพราะว่าเพิ่นว่า
มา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 
เดี๋ยวไปอยู่ไปกินกันนะพี่น้องเนาะ
ตักอันนี้เอาแค่ช้อนเดียวพอ
ก็ต้องใช้น้ำปลาพอดี เกลือ
อืม
พอดี
อื
หลังจะได้อยู่
ม
หลังไว้หลังไว้
คนชอบดูดหอย
ตัวจริงครับตัวจริง
อืม หอยนี่
มีเท่าไหร่ดูดหมดครับ
ว่าหอยยังวะล่ะที่แซ่บแต่วะ
กีดินเขา
อืม
มันก็จะว่า
พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ดูดหอยนะครับดูดหอย ฝนกระตกดีดี
หอยกับหอยไล่พี่น้องบ้านเนี่ย
หอยหอยลายเด้อมันหอยยังเด้อ
คนกับคนไล่กินนะ
คนกับคนไล่ไล่แต่มักดูดหอยลายคือกันครับ
ขนาด ขนาดตำพริกใส่ขนาดนี้ไม่เผ็ดเลย
มามาพี่น้องมาอยู่มากินกันนะพี่น้องเด้อแซ่บๆมื้อนี้
ถ้าตามจริงมันต้องจัดๆเลย
พริกมันไม่เผ็ด
เอามาดาว
พริกมัน
อร่อยนะ
ไปชิมมึงนะจะได้เขากล้องของเขา
แห้ง
อืม
เนี่ย
เอาไหม
ผสมเรื่องว่าแล้ว
ถามวันนี้ พอแล้วเขาบอกพอแล้ว
เออ
ก็พอดิ
ดูดิ เขาต้องหลอกเขากินเหล้าต้อง
ไม่เผ็ด
แต่พริกแห้งเหรอ
จุ๊บเออจุ๊บเอาไว้มันมัน ชืดน้ำหมดเลยที่ตำบอกของบอกหุ้งกันเนาะเผ็ดๆมันแซ่บเลย
เอาชิมหอยเบิ้ง
พริกประเทศไทยโดนตัดต่อพันธุกรรมหมดเลย
จำเพาะตำบักหุ่งมันต้องใส่เป็นกำอย่างเงี้ย
ยอดยอดยอด
จับไหล
อ้าว
เออ
เป็นเรื่องหอยหอยยังกระแสบเนาะ
อืม
ขึ้นซื้อว่าหอยแซ่บเหมือนทุกตัง
ดาวเป็นไง
หอยจูบให้คัก
โอ้โห
เอาใส่
อ่ามาเจอ
ไอตอนไอตอนงมงมห่อยจด
นี
หอยจูบเองครับ
ไม่รู้นะ
จูบทั้งคนจูบทั้งปากแล้วหอยจูบเองครับ
ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร
อื้อหื
หอยจูบนะ
อ
สุดยอดพี่น้อง
ขออีกตัวขออีกตัว อือหือ
หอยจูบจูบทั้งคนจูบทั้งปากหอยจูบ
หอยเราเยอะ อือหือ ยอด
พี่น้องทุกคนเด้อ
ได้ได้รสชาติได้
อ่า
มาเลยครับมาเด้อ
ช่วย
ผู้ใดกับเขามาดูมาส่งกะฝากกดไลค์กดแชร์กันน้ำแน่กด subscribe น้ำแน่พี่น้อง
อืม โอเค
ตอนนี้คลิปทำมาสามปีแล้วยังหมดถึงพันอยู่เนี่ย
<laughs>
ฝากพี่น้องน้ำแน่ ช่วยเชียร์ช่วยดันนะครับโอ้ย แย่ตอนนี้
อืม ครับขอบคุณครับสำหรับทุกคนที่ดู